รถแบทแมนค่ะไม่ไม่ยากเนอะ
เออก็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 ไม่น่ายากหรอก
สร้างโครงขึ้นมาข้างนอกซึ่งทำได้
ได้ครับ
เอ้ยทำได้อะปะพ่อหนู
ได้
เริ่มค่ะ สวัสดีค่ะพบกับแม่หนูปากแดงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแม่หนูก็มี day trip ก็คือทำรถบักกี้นั่นเองนะคะทุกคนเย้คือเนี่ยอาจจะเสร็จไม่ทันปีใหม่นะคะแต่ว่าเสร็จทันของขวัญวันเด็กคือถ้าไม่ทันแม่หนูก็จะถือว่ามันเป็นของขวัญปีใหม่ของขวัญวันเด็กอะไรอย่างนี้ไปแล้วกันเนาะแดงๆอันนี้คือโช้คนะคะหนักมากตอนนี้นะคะทุกคนรถก็ standby แพ็คเสร็จสิ้นจนถึงเกือบขั้นตอนสุดท้ายแล้วทำได้ทุกอย่างเลยนะคะเนี่ย ซูเปอร์แมนมากตอนแรกคิดว่าจะต้องไปสองคันคือดูดิไปแค่คันเดียวก็พอนะคะไปค่ะเดี๋ยวเราก็จะขับตามนะคะใช้เวลาทริปนี้ประมาณสามชั่วโมงนิดๆนั่นเองเนาะตื่นเต้นไหมจะได้ไปเที่ยวอ่ะไปเที่ยวอีกแล้วว่าวันเนี้ยแค่ตื่นเต้นได้ทำยังไง
爸爸。
ไม่ใช่ไม่ตื่นเต้นเราไม่ใช่เรียกป๊าป๊าลูกป๊าป๊าเหมือนเป็นคำวิเศษเรียกคำนี้แล้วก็จะแบบว่าได้ทุกอย่างตามใจฉัน เป็นการใช้พื้นที่อย่าง <laughs> ไม่ใช่แค่ด้านหลังนะทางด้านหน้าทางด้านภายในห้องโดยสารนะก็จะเต็มไปด้วยสิ่งของนะคะชิ้นเล็กชิ้นน้อยอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่สามารถยัดทางด้านหลังได้แล้วก็เอามายัดในนี้นั่นเองการใช้พื้นที่ได้แบบ สุดๆเลยอะไปค่ะเราก็จะเริ่มออกเดินทางกันแล้วเนาะ ตอนนี้นะคะทุกคนก็ครึ่งทางแล้วนะคะแม่หนูก็มาแวะรับประทานอาหารข้าวแกงที่ร้านข้าวสามสีนั่นเองนะคะปกติแล้วถ้าผ่านมาเส้นนี้แม่หนูจะชอบร้านนี้มากเพราะว่าอร่อยมากเลยนะคะใครผ่านมานะคะก็แวะมาทานได้เนอะ entertain ลูก มาดูรถหนูเร็ว เร็ว เปิดเร็ว ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ หลังจากที่ใช้เวลาอันยาวนานมาก ไม่ใช่สามชั่วโมงอย่างที่บอกไปนะคะ แต่ว่าใช้เวลาประมาณ ประมาณเท่าไหร่นะคะพี่จอน
ตอนมา
สี่ชั่วโมง
ตอนมาเก้าโมง
ตอนนี้กี่โมงแล้วนะคะ โอ้โห
บ่ายโมงสี่ห้าแล้ว
สี่ ห้าสิบห้าชั่วโมงอะทุกคน ช่วงแบบว่าเทศกาลไงคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหยุดยาวกำลังจะแบบว่าเข้าสู่ช่วงแบบปีใหม่อะไรอย่างนี้เนาะ ช่วย ช่วยอะไรไม่ได้หรอกไม่รู้เรื่องอะไรเลย ใช้เวลาประมาณ อุ้ยนานมากอ่ะ หาอะไรประมาณเท่าไหร่นะ ปีหนึ่งครึ่งปีเนาะก็ตั้งแต่คลิปนั้นนะคะทุกคนที่ทุกคนเห็น อี พี ที่เราบอกว่าเรากำลังทำรถคันเดียวในโลกเนี่ยให้น้องอาทูเนี่ยตั้งแต่ อี พี นั้นนะก่อนนั้นนะเราก็มีการหาอะไรมาบ้างประมาณเดือนสองเดือนนะคิดดูดิในที่สุดนะคะทุกคน น้องๆเหล่านี้นะคะเขาก็ได้เดินทางมาถึงบ้านที่จะเป็นบ้านของน้องๆเขาในการเขาเรียกว่าอะไรนะเติบโตแล้วกันนะถ้าเติบโตเป็นหนุ่มเต็มวัยแล้วก็จะไปอยู่กับแม่หนูแม่หนูก็จะมารับไปอยู่กับแม่หนูนั่นเองค่ะตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างที่เดี๋ยวกำลังจะต้องขนอะไรลงไปรอนะคะพี่ๆเขาก่อน อาทูมาทำงานหน่อย อาทูครับ มาทำงานหน่อยจะเดินตุ๊ตะต้มเตี้ยมอย่างเดียวไม่ได้นะลูก มาช่วยหม่ามายกของ เนี่ยอย่างที่แม่หนูบอกไปนะคะถ้าทุกคนเห็นนะคือของบางอย่างเขาเอาไปแบบประกอบธุรกิจพวกแบบว่าการท่องเที่ยวอย่างอื่นมีหลายอย่างมากเลยนะคะแม้กระทั่งแบบว่าพวกมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างงี้แบบพวกแบบว่าลุยๆแบบว่าผาดโผนในป่าอันนี้มันเรียกว่าอะไรเหรอคะ
มอเตอร์คอร์ส มอเตอร์คอร์ส
มอเตอร์คอร์สปกติแล้วไว้
ขี่เล่นใน
ในป่าในป่า
แต่ว่าอันนี้เป็น enduro
ค่ะ
มอเตอร์คอร์สในสนามไว้โดด อันนี้ enduro ขี่ขี่
อ๋อ
enduro ในป่าไกลๆ
เอาไว้สำหรับว่าขับผาดโผนในป่าแบบว่าต้องเดินทางไกลๆอะไรอย่างนี้เนาะพี่เขาดูเหมือนแบบว่าทำได้ทุกสิ่งอย่างเลยอะถ้าทำแบบสไตล์แบบว่ารถแบทแมนไหนขอดูหน่อยที่แม่หนู save มานะคะเมื่อคืน เกิดความคิดดิ รถแบทแมน <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ลูกแบทแมน <laughs> เออดูสิว่าพี่เขาจะทำได้ไหมอาจจะเป็นโปรเจกต์สองเดี๋ยวเรามาถามพี่เขาตอนจบแล้วกันนะระหว่างนี้คือขอแม่หนูนั่งพักก่อนได้ไหมนี่กำลังทำการขนย้ายกันอยู่นะคะทุกคน ทูมาดูนี่สิทูอันนี้คืออะไรอ่ะอะทูอันนี้อะไรอ่ะดูสิ นี่นี่นี่อันนี้อะไรทูดูดิทูดูนี่ ก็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  ใหญ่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 
นี่ไง
คนไม่รู้อะไรก็ต้องดูตรงนี้ไปนะคะ เมื่อกี้ยืนอยู่กลางวงแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลย ตอนนี้ก็เลยกำลังนั่งฟังอยู่นะคะ เพื่อเก็บข้อมูล เดี๋ยวแม่หนูจะสรุปให้ทุกคนฟัง เพราะหนูกำลังแบบวุ่นวายอยู่แม่หนูไม่อยากไปแบบว่าไปทำตัววุ่นวายนะคะ แม่หนูก็เลยฟังแล้วกันนะคะ พินิจพิเคราะห์หรือจะมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วกันเนาะ เพราะว่าชิ้นส่วนอะทุกคนมันหยุ่มหยิมก่อนที่มันจะประกอบแล้ว อันนี้ก็คือเป็นครั้งสุดท้ายแล้วแหละที่เราจะเห็นอะไรเนี่ยเป็นชิ้นๆขนาดนี้คือมันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากเลยนะ จริงๆเป็นโปรเจกต์ที่เราวางแผนเอาไว้แล้วเราตัดสินใจทำทันทีนะ แต่ว่าด้วยความที่มันต้องใช้เวลาในการขนส่งของพวกอารมณ์อะไรดันมาติดโควิดอ่ะทุกคน มันก็เลยเป็นโปรเจกต์ที่ delay มาโดยเหตุอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งทางเราก็คือรีบแบบรีบสุดๆแล้วนะคะ นี่คือได้เท่านี้ก็คือแบบดีใจมากทุกคน ได้เห็นสักที ตอนนี้ก็มีเด็กที่เหนื่อยแล้วนะคะ ทุกคนกำลังเป็น เด็กกินกล้วย <laughs> เด็กซนกินกล้วย คือของเนี่ยมันเยอะมาก แม่หนูขอเรียกตามภาษาของแม่หนูแล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้ากระจังหลังนะคะ เบาะรถ safety belt ใช่ไหม winch ที่ทุกคนเคยฟังอยู่แล้วในคลิปแรกนะคะ มันมีทั้งกลอนประตู มันมีทั้งสปอตไลท์ มันมีทั้งถังน้ำมันเครื่องที่ล็อกประตู มีล้อนะคะ มีหลังคารูปเนี่ยอยู่ที่คุณบังเขาอยู่นะ เขากำลังดูรูปเขากำลังคุยอยู่ใช่ไหมว่าเราจะทำเป็นแบบไหน แต่ว่าคร่าวๆนะที่แม่หนูชอบมากเลยนะรถเราเป็นสีแดง เพราะว่าให้เข้ากับคอนเซปต์ของช่องแม่หนูปากแดงแล้วนะคะ ลูกหนูปากแดงแล้วนะคะ รถคันแรกในโลกของน้องอาทูยังเป็นรถสีแดง feeling ของมันแล้วมันคือรถสปอร์ตที่ได้ feel เหมือนขับรถ four wheel อะเพราะว่าเราจะโหลดหลังคาให้เตี้ยลงประมาณสามนิ้ว มันอาจจะลำบากนิดนึงเวลาเรามุดเข้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า feeling ของมันคือเราได้ feel ทั้งแบบเป็นทั้งรถสปอร์ตแล้วก็เป็นรถ four wheel ด้วย มันค่อนข้างที่จะลุยป่าได้เครื่องยนต์ของ Toyota Vios นั่นเองนะ แรงม้าก็คือ หนึ่งร้อยเก้า แรงม้าก็ถือว่าแรงพอสมควรนะคะสำหรับรถที่มีขนาดแค่ไซส์นี้นะคะ แล้วก็กับการใช้งานในป่าในไร่ในสวน ตอนนี้นะคะกำลังอยู่ในขั้นตอนนะคะของการตรวจอะไหล่แจกแจงให้คุณบางเขาฟังว่าเรามีอะไหล่อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางส่วนอาจจะต้องเป็นคุณบางที่จัดหาตื่นเต้นไหม กินเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว ก็หนูกินคำใหญ่ไปอ่ะหนูต้องเคี้ยวด้วยสิลูก ล้อแม็กของเราอวกาศไหมชอบอะชอบดีไซน์มากเลยนะคะพ่อหนูเนี่ยมีรสนิยมในการเลือกของผู้ชายมากที่เป็นของเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ของผู้หญิงคือเลือกไม่ได้เลยเวลาให้เลือกแบบว่าเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋านี่คือเลือกได้แบบ zero mix นะคะทุกคนแต่ไม่ match <laughs> คือมีความแบบว่าเรียบๆง่ายๆนะคะ เป็นแบบว่า modern อวกาศนิดนึงนะ modern universe modern universe
Modern Universe.
แม่หนูตั้งชื่อให้ มันเป็นของยิบย่อยมากบางทีแม่หนูก็ Amazing มากเลยนะ ว่า พ่อหนูสั่งมาได้ยังไง แต่ละอย่างเนี่ยมาคนละเจ้า มาคนละที่มาคนละรอบอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะมันต้องอาศัยความละเอียดแม้กระทั่งคุณบางเนี่ยเขาก็พูดเลยว่าคันของเราอ่ะมันค่อนข้างท้าทายมาก custom made คือทุกจุด เรามีแบบประมาณ สิบ อย่าง ทุกคนเห็นไหมเราไม่ได้แบบว่าไป save รูปมาจากรถคันใดคันหนึ่งคันนี้เราชอบประมาณว่าโครงสร้างหลังคา มันเตี้ยดี มันสวยดี แต่ว่าเราก็ไม่ชอบแบบว่ารูปทรงด้านนอกของมัน เราก็ไป save อีกรูปหนึ่งมาที่สเปคความกว้างของลำตัวของรถเนี่ย มันได้ตามสเปคที่เราต้องการอะแต่เราก็ไม่ชอบไอ้ตรงจุดนี้อีก เราก็ไป save อีกรูปหนึ่งมาอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วมันคือการแบบว่า custom made จริงๆอะอย่างนี้มันไม่เหมือนเราไป copy หรอ คือมันไม่ได้ copy มันเรียกได้ว่าเป็น inspiration ละกันนะคะ ก็ไม่ได้ชอบของเขาทุกจุดทุกคนคิดออกไหมแล้วก็นำไอ้ตรงจุดนั้นนะมาดัดแปลงอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเป็นรถของเราจริงๆ นั่นเองค่ะแม่หนูจะพาไปดูแล้วกัน อันนี้จะเป็นกระบวนการทำสี ที่เนี่ยงานสีคือแบบเนียบมากนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้แม่หนูนะแอบเห็นเขาเอาไฟอะส่องแบบทีละจุดทีละจุดส่องดูเลยว่าเฮ้ยตรงไหนคือไม่เรียบตรงไหนแบบว่ายังไม่โอเคยังตกสเปคอยู่อะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็พ่นใหม่ เนียบมาก เห็นคันนี้คือรถแบทแมนที่แม่หนูพูดไปต้นคลิปนี่ก็คือเหมือนแบบว่าฉุกเข้ามาในหัวเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาถามกันแล้วกันนะว่าทำได้หรือเปล่าเป็นโปรเจกต์อันต่อไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะจากทั้งหมดของตัวรถ
เฟรมเหรอครับ
ค่ะ
เฟรมที่ที่เห็นอยู่ใช่ไหม
ทั้งหมดเลยค่ะ overall เลยแบบประกอบรถหนึ่งคัน อะไรที่เรานำมาให้นี่คือแบบประมาณทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์
ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์
สี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้
สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์อะเนาะ
เอาเมื่อกี้โมไว้เก้าสิบไม่ถึงมันมีอะไรยิบย่อยมากกว่านั้น
มันไม่อ่าไม่ถึงเพราะว่า เอ่ออะไหล่เอ่อตัวอะไหล่มันจะมีเยอะ
ค่ะ
ปีกนกหน้าปีกนกหลังอะไหล่อย่างเดียวนะไม่รวมกับ body คัสซีรถอะนะครับ
งานท้าทายไหมคะ
ช้าครับเพราะอะไรไม่เคยทำใช่ลองดูว่าจะทำได้ไหม
ท้ามากเลยนะคะ
ได้อยู่
ได้อยู่แล้วด้วยระดับฝีมือนี้ใช้ระยะเวลานานประมาณ
ฮะฮะ จริงๆแล้วถ้าทำ pattern ของเราเนี่ยมันเราทำไม่เกินประมาณสักเดือนเดือนครึ่งนะฮะแต่อันนี้ด้วยกับ
ค่ะ ค่ะ custom made แบบเอา
ถูกมันต้องช้าต้องทำตาม ต้องทำเนื้อเข้ากับเปลือก
ค่ะ
โดยปกติเราทำเนื้อกับเปลือกอันเดียวกันเลย
ค่ะคิดออก
ขึ้นรูปเราต้องทำเนื้อกับเปลือกอาจจะช้าหน่อย
ค่ะ มันก็คือไม่ต้องมีการ adapt เพราะว่าเนื้อมันไม่ได้เหมือนแบบว่าจากคันก่อนๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะประมาณสักสามเดือน
ถูกครับ ไม่เหมือน ถูกใช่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 ประมาณนั้น ก็ให้ใช่ครับให้ให้ให้เวลาไว้สักสามเดือนประมาณนั้น
โอ้ไม่รีบค่ะอยากได้แบบว่าเนียบๆสวยๆอะไรประมาณนี้
ลองดูได้ครับอาจจะไม่ถูกใจแต่ว่าทำให้ถูกใจแล้วกันนะ
ใช่ ถูกใจแน่นอนค่ะ ประมาณนี้ รถแบทแมนค่ะ
เอ่อจริงๆแล้วก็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 ไม่น่ายากหรอกครับ
ไม่ไม่ยากเนอะ มันแค่เหมือนเป็นการแบบว่าดีไซน์ exterior สร้างโครงขึ้นมาข้างนอกแต่คือแบบว่า
สร้างสร้าง สร้างโครงขึ้นมา
ฟังก์ชันแล้วเราก็คงไม่ได้แบบว่าดุเดือดอะไรเหมือนรถแบทแมนคงไม่มีใครทำได้
ถูกต้อง เราเอาเราเอาเปลือกเองว่าให้เหมือนให้เหมือน
ค่ะ
ภายในมันยังไงก็ว่ากันอีก
แต่ว่าระบบล้อมันแบบดูแปลกๆไหมข้างหลังแบบว่าสี่
ใช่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 ปีกนกอยู่ข้างนอก ข้างหลังสี่ล้ออ่าฮะ
ข้างนอกแล้วอันนี้ข้างใน ซึ่งทำได้
ได้ครับ
เอ้ยทำได้อะปะพ่อหนู
ได้ เราจะต้องดูก่อนว่าเราจะใช้ชิ้นงานอะไรบ้างเราต้องเรามานั่งวิเคราะห์ก่อนว่า ปีกนกเราจะใช้แบบไหนอะไรยังไง
ค่ะ มันต้องแกะอะไรอีก
ต้องแกะแบบออกมา
แกะแบบออกมาแล้วการแบบว่าทำครั้งแรกด้วยมันย่อมย่างย่อมย่อมที่จะมีอืม
แน่นอนทุกทุกทุก ใช่ใช่อาจจะช้าวัตถุดิบอาจจะใกล้เคียงแต่ ราคาระยะเวลาของการชั่วโมงการทำงานมันจะอาจจะแพงขึ้น
เทปหน้าเนี่ยรับรองว่าเสร็จเป็นคันๆแน่นอนเลยนะเพราะว่าครั้งนี้ก็จะเป็นการที่เราเอาอะไรเนี่ยมาให้คุณบังเนี่ยเขาประกอบคือเขาก็ต้องมีการแบบเชื่อมเหล็กมันเหมือนอาหารคือมันไม่ใช่อาหารที่แบบเป็นสำเร็จรูปทุกคนคิดออกไหมแต่มันต้องค่อยๆแบบพิถีพิถันก็ค่อยๆลิ้มลองไปรสชาติอะเหล็กอันนี้ไม่เข้ากับอันนี้มันก็คือต้องมีการเกลี่ยอะไรให้มันเท่ากันให้มันเรียบเนียนไปแบบเป็นเนื้อเดียวกันนั่นเองนะซึ่งแม่หนูก็ตื่นเต้นมากๆเลยถึงแม้ว่าคุณบังเขาจะบอกว่ามันดูท้าทายมากไม่รู้ว่าจะชอบจะชอบไหมแต่บอกเลยว่าจากผลงานที่เห็นคร่าวๆแล้วก็คือบอกเลยว่าที่นี่งานค่อนข้างเนียบมากแล้วแบบแม่หนูชอบแน่นอนเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากเห็นรถแบทแมนนะคะคันแรกในประเทศไทยปะน่าจะคันแรกในประเทศไทยนะถ้าแม่หนูทำแม่หนูจะมีแบบถึงล้าน sub ไหมใช้เครื่องแบบว่า วี แปด วี สิบ Land Cruiser ที่ถ้าใครอยากเห็นนะคะ ก็เมนต์กันเข้ามาได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แม่หนูปากแดงด้วยนะคะ หรือจะคอมเมนต์มาทางด้านล่างนี้ Facebook Page แม่หนูปากแดง Instagram tidathip นะคะ ก็ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ คราวหน้าก็จะพาทุกคนมาดูฉบับเสร็จเรียบร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พาแบบไปขับในกลางไร่กลางป่าเลยละกันเนาะบอกเลยนะคะว่าไม่ยืดเยื้อแล้วนะ พบกันใหม่คราวหน้านะคะแม่หนูจะพาไปทำอะไรอีกรีวิวอะไรอีกนะคะก็ติดตามได้ในเทปต่อไปค่ะบ๊ายบาย